สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็หลังจากกลับมาจากที่เอ่อไป อบรมนะครับ เทรนให้กับทีมงานใหม่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ ที่ชะอำมาเมื่อเช้านี้กลับมาถึงก็ค่ำๆดึกๆเลยนะครับรถติดพอสมควรเหมือนกัน ก็เลยเอ่อ เคลียร์เอกสารเอกสารเคลียร์งานต่างๆที่บ้านนะครับ เรียบร้อยก็ดึกแล้วนะครับ ก็แต่ว่าอยากจะรีบนำส่งเอกสารให้กับลูกค้าให้เร็วที่สุดนะครับ หมายถึงนำส่งเอกสารให้กับทางผู้พิจารณาเพื่อให้เรื่องของการพิจารณาของลูกค้าได้เพิ่มกระบวนการได้เร็วหน่อยนะครับ ก็เลย ลุกขึ้นมาเคลียร์เอกสารดึกดื่นเที่ยงคืนแบบนี้นะครับ ก็ก็อยากจะให้เรื่องสามารถที่จะเดินเรื่องได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ก็เหนื่อยหน่อย แต่ก็ก็ก็ แบ่งเวลาทำนะครับ ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับพอดีพรุ่งนี้ช่วงเช้าก็จะติดธุระนิดหน่อยนะครับ ก็เลยต้องรีบเคลียร์ตอนนี้ให้เสร็จแล้วจะได้นำส่งให้กับลูกค้าให้กับทางสำนักงานใหญ่ได้แทนลูกค้าตั้งแต่พรุ่งนี้ตอนช่วงเช้าเลยครับ ก็ก็เหนื่อยเนาะแต่ก็แต่ก็ตั้งใจครับตั้งใจอยากให้ทุกอย่างออกมาสำเร็จผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แล้วก็รวดเร็วนะครับ ยังไงก็ถ้าใครที่ดูนี้คลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับนายกระหน่ำทำประกันด้วยนะครับผมอ่าก็นั่งอยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้ครับ ยาวๆไปในการทำงานเนาะ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยนะครับ สอบถามหรือว่าเอ่อ แนะนำต่างๆอะไรยังไงก็ได้นะครับ พูดคุยกันเนาะ นายกระหน่ำมีเวลาทำงานค่อนข้างน้อยครับ เนื่องจากภารกิจค่อนข้างเยอะก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบ่งเวลาพักผ่อนของตัวเอง พักผ่อนน้อยลงหน่อยครับ ช่วงนี้ยังมีแรงอยู่ มีคนเคยพูดไว้ว่าก็ถ้าไม่ทำตอนนี้ก็จะทำตอนไหนเนาะ ก็ยังเป็นช่วงที่ยังมีแรงกายแรงใจอยู่ที่สามารถทำได้ ก็ต้องพยายามทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จให้ได้ด้วยดีแล้วก็เร็วที่สุดครับ ก็เรามีคนที่รักรอเราอยู่นะครับ เรามีพ่อมีแม่มีลูกค้ามีคนรอบๆตัวที่เขายัง รอเห็นความสำเร็จของเราเนาะ ไม่อยากไปสำเร็จตอนที่ ไม่มีคนมาอยู่ร่วมยินดีแล้ว <laughs> ก็ก็เลยต้องรีบสำเร็จตอนนี้ ก็ต้องรีบทำทุกอย่างให้ดีที่สุด แล้วก็ ให้ได้ผลลัพธ์ออกมาให้ได้มากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสำเร็จเรื่องของ ผลตอบแทนเรื่องของตัวเงินหรืออะไรก็ตามนะครับ พอร์ตลูกค้า หรือว่า ภาพรวมอื่นๆ ก็พยายามครับพยายามพยายามหนักมากเลย ก็อาจจะพูดได้ว่าช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่ทำงานเยอะเยอะมากมากที่สุด เท่าที่ทำงานมาแล้วมั้งครับ ก็ ทุกเที่ยงทุกเย็น ที่มีเวลาว่างจากการทำงานก็ก็แบ่งมาทำงานประกัน แบบเต็มร้อยร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ หลังเลิกงานอ่าก็ก็ยังไม่หยุดนะครับ ก็ทำต่อ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็แทบจะไม่ได้พักก็ออกไปข้างนอก แล้วก็ไป หาลูกค้าดูแลลูกค้าส่งเอกสารรับเอกสารคุยต่างๆนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นช่วงที่หนักมากๆแล้วจริงๆ แต่ก็ยังสู้ไหวสู้สู้สู้โว้ย <laughs> นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นายกระหน่ำด้วยนะครับทุกคน อ่าเสร็จไปอีกหนึ่งชุดเหลืออีกหนึ่งชุดใครง่วงไปนอนก่อนเลยนะครับอ่า ไว้ว่างๆเดี๋ยวมาเจอกันนะครับ โอเคเนาะสวัสดีครับ